สวัสดีครับ ห่างหายกันไปนานครับ วันนี้มี แกดเจ็ตนะครับ ใช้งานกับรถยนต์นะครับ หรือว่าใช้งานกับโต๊ะเต๊อะอะไรได้หมดนะครับ เป็นอุปกรณ์ยึดติดโทรศัพท์นะครับ เป็นระบบแม่เหล็กนะครับ ผมได้สั่งมาจาก lazada เป็นครั้งที่ 2 แต่คนละร้านกัน อันนี้สั่งมาจาก lazada เข้าใจว่าส่งมาจากเมืองจีนนะฮะ ราคาเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้137 บาทนะครับ รวมส่ง ห่อแพ็กเกจมาอย่างดีฮะ เป็นกล่องกระดาษกันน้ำนะ จริงตัวนี้มาหลายวันแล้วล่ะ แต่ผมยังไม่มีจังหวะมารีวิว เดี๋ยวเรามาตัดกันดูเลยว่าเป็นยังไง เป็นของโฮโค่นะฮะ สินค้าโฮโค่ เดี๋ยวนี้ก็เป็นแพ็กเกจใหม่นะฮะ เป็นขนาดเล็ก ใส่กล่องสีน้ำตาลมาอย่างดีเลย โฮโค่ เนี่ยฮะ มีน้ำหนักฮะ โฮโค่ เป็นกล่องน้ำตาลมาอย่างดีเลย โฮโค่ ผมก็จำไม่ได้ว่ามัน CA มันรุ่นอะไร นี่ฮะ ตัวนี้เป็นสินค้าส่งมาจากเมืองจีนเลย ลองมาแกะดูกันครับ ผมเนี่ยใช้ 3 ตัวแล้วของโฮโค่ 2 ตัวอยู่ในรถ ไอ้ตัวนี้ก็เอามาเป็นสำรอง เห็นมันถูกดีอ่ะ นี่ฮะ เห็นมันถูกดีก็เลยซื้อมาเก็บไว้ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าแปลน เป็นยาง นี่นะข้างในเป็นแม่เหล็ก นะฮะ เป็นจอย อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นจอย พร้อมกับกาว 3M ก็แปะมาให้เลย กาว 2 หน้า PE foam 3M PE foam อะไรติดก็ต้องเนี่ยฮะ ใส่อย่างเงี้ย แล้วก็ไปแปะในรถ ทีนี้ตรงเนี้ย เขาจะมี มาร์ค ในกรณีที่หน้าแปลนเราเล็กกว่านี้ก็ตัดได้ นี่ฮะ ตัดได้2ด้าน เห็นไหมฮะ หน้าแปลน ตัดได้2ด้าน แล้วก็มี อะไหล่มาให้อันหนึ่งนะฮะ PE foam แล้วก็ โลหะ มาให้2ชิ้น สำหรับเอาไปติดไว้ในเคสหลังโทรศัพท์นะฮะ เนี่ยเขาจะมาเป็นอย่างนี้ แต่รุ่นก่อนผมสั่งนะเป็นกล่องใหญ่เลย ทีนี้เขาก็เป็นกล่องเล็ก ก็คงจะประหยัดค่ากล่องได้ขายได้ราคาที่ ถูกลงนะฮะ นี่ฮะก็จะมี เหล็กมาให้2แผ่นส่วนนี้เป็น เอาไว้สำหรับใส่หลังเคสโทรศัพท์นะฮะหรือว่าเราจะแปะหลังโทรศัพท์เลยก็ได้ ถ้าไม่มีใครแคร์สื่อนะฮะตัวนี้แปะหลังโทรศัพท์เลยก็ได้ ตัวนี้ก็ใส่ไว้หลังโทรศัพท์ สำหรับกรณีที่มีเคสนะฮะส่วนตัวนี้ก็เป็น ฟิล์มสำหรับรองโทรศัพท์ก่อนจะติดนะฮะเพื่อจะได้โทรศัพท์ไม่เป็นรอย ก็อุปกรณ์ให้มาครบฮะนี่ฮะเวลาการทำงานก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าในกรณีที่เราใส่ไว้ในหลังเคสโทรศัพท์นะฮะก็แปะ ติดหนึบดึงไม่ออกอ่ะ เนี่ยแน่นมาก เห็นไหมฮะ แน่นมาก แนะนำเลยครับ ตัวนี้เราก็เป็นจอยนะฮะ เคยได้ทำให้ดูแล้วนะฮะ เราก็คลายมันออกมา ใส่นี่เข้าไป แล้วยัดเข้าไป แล้วหมุนเข้าไป นี่ฮะ ลักษณะการทำงานก็จะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้ก็ติดกับ คอนโซลก็ได้หรือติดกับโต๊ะได้กรณีเราทำงานอยู่กับโต๊ะก็ได้นะฮะ ติดขอบโต๊ะขอบคอนโซลหน้าแปลน ตัวนี้ก็ปรับได้ เราให้มันให้ตัวทางไหนแล้วก็หมุนเอา นี่ฮะ Hoco CA อะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้ ก็เป็นสินค้าที่ดีฮะ ราคาประหยัด จริงผมก็ มีใช้อยู่ในรถนั่นแหละ แต่ทีนี้มันเห็นราคามันถูกดีก็เลยซื้อมาเก็บไว้งั้นนะ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงฮะกรณีที่ กาวเขาเสื่อมหรืออะไรก็ตามนะ เขาก็มีกาวอะไหล่ให้ อีกหนึ่งชิ้น นี่ฮะมีกาวอะไหล่ให้อีกหนึ่งชิ้นถ้าเพื่อนมี กาวสองหน้าของ 3M นะฮะ ก็ใช้แทนได้แต่ต้องเป็นแบบลักษณะแบบ เป็นเทป สีดำนะฮะเทปบาง แต่นี่ก็เขียน PE foam นี่ฮะก็สั้นๆแค่นี้ฮะ กล่องเล็ก เที่ยวนี้ผมซื้อเป็นกล่องเล็ก ไม่เหมือนรอบที่แล้วแล้วซื้อเป็นกล่องใหญ่เขาแยกใส่เลยนะ แยกใส่ทั้งตัวนี้ แล้วก็แยกใส่ทั้งตัวนี้เป็น2กล่องเรียงซ้อนกัน นี้เขาใส่รวมกันมาเลยเพื่อประหยัดกระดาษ แล้วขายในราคาที่ต่ำลง เพราะว่ากล่องเขาสภาพดีมากอ่ะ เนี่ยนะฮะใส่ซองมาอย่างดี เพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจอยากได้ที่ติดโทรศัพท์ในรถยนต์นะครับ เป็นของ Hoco นะเข้าไปดูใน Lazada เลยครับ ตัวนี้ผมแนะนำไม่ผิดหวังครับ ผมก็เก็บไว้เป็นอะไร นี่ฮะกล่องก็ไว้อย่างดี Hoco CA42 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตัวหนังสือก็เล็กเล็กผมก็ตาก็ทั่วทั่ว เขาไม่ได้บอกรุ่นนะฮะแต่เขาบอกรุ่นใน Lazada นะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามชมคลิปและให้กำลังใจมาตลอดนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆครับ ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ